สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดเกรดนะครับ นักเตะกิจกรรมบัลลงดอร์ที่เข้ามานะครับ จะมีใครน่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ สอง คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
เป็นธรรมดาปลาก็ขาย อูกิเล่กี่ล้านเนี่ยมันก็ไปเจ็ดล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี่ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ โดยในสัปดาห์ที่สองนะครับ นักเตะที่เข้ามาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ตั้งแต่คริสเตียโนโรนัลโดครับ มีจุดเด่นจุดด้อยอะไรยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ในส่วนของคริสเตียโนโรนัลโดร่างนี้คือบอกเลยว่าทำออกมาดีมากนะครับ คือด้วยความที่โรนัลโด เริ่มอายุเยอะขึ้นนะครับ ในเรื่องของ speed เนี่ย drop ลงแน่นอนนะครับ แต่พอมาเล่นตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เนี่ย คือ speed ให้มาสุดจัดเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ อาจจะดูไม่ไม่เยอะนะ แต่พอ ความสูงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าตีเม็ดส้มเนี่ย รับรองว่าในการตอกส้นเนี่ยดีแน่นอนนะครับ ในเรื่องของเท้า สี่ห้า ไม่มีปัญหาครับนะ ในส่วนของปีกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เท้า สี่ห้า อยู่แล้ว มันจะมีบางคนที่เท้า ห้าห้า ไม่ว่าจะเป็นพวกชินูล่า หรือว่าฟองริเบอรี่ หรือว่าควิกซา หรือว่าควารัสเคเลีย อะไรพวกนี้ที่เป็นเท้า ห้าห้า นั่นก็เป็นแบบเฉพาะตัวของเขาแล้วแล้วกันนะครับ ในส่วนของโรนัลโดนี้เท้า สี่ห้า นี่เป็นเรื่องที่ปกติเข้าใจได้ แล้วก็มาเล่นตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู คือไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ในเรื่องของ speed คือดีแน่นอนครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็นข้อด้อยหรอกนะครับ เท้า สี่ห้า เนี่ย เพราะยังไงเวลาที่เราตัดปั่นเนี่ย ยังไงก็ต้องใช้เท้าเท้าขวาอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของพลังงาน สี่จุดห้า นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เทียบกับอายุแล้วก็ได้ดีอยู่นะ skill ห้าดาวนะครับ ในเรื่องของความคมในการจบสกอร์คือดีมากๆเลยครับ คือโรนัลโดเป็นร่างนี้เป็นร่างที่ดีมากๆนะครับ ไม่ได้เจอตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู มานานมากแล้วนั่น โดยส่วนใหญ่เนี่ยเจอแบบตำแหน่ง striker ซะส่วนใหญ่นะครับ ตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู มาให้นี่ก็มีความน่าสนใจมากขึ้นเลยนะครับ ในเรื่องของคุณสมบัตินะครับก็มีหลากหลายอย่างแน่นอนครับ ฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้น ยิงประตูจากที่ไกล ลูกโหม่งทรงพลังยิงไซก้อยนะครับ เบิร์กเดเป็นเกมลูกสูงเกมรับต่ำเออ อันนี้คือ the best จริงๆนะครับ ราคาก็เหมาะสมกับราคานี่นะครับ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ถามว่ามีคนเป็นไงบ้าง โอ้ ต้องไปดูนะ คือเงียบเหงามากฮะเงียบเหงามาก ความที่ดูคือแบบทำไมเงียบเหงาอย่างนี้ <laughs> อ่ะไม่มีในส่วนของเม็ดเทาซื้อขายเลยนะครับมีในเม็ดส้มทีเดียวไปเลยครับอยู่ที่สิบคนนะฮะ ต้องรอสุลต่านซื้อมาแล้วล่ะนะครับเออโอเคประมาณนี้ครับ ในส่วนของโรนัลโดก็มีความน่าใช้นะแต่ว่าถามว่าราคาเป็นไงบ้างณปัจจุบันก็คือยังแพงอยู่นะครับ แต่ก็กิจกรรมบาลงดอร์มานี่คือนักเตะแพงทุกๆคนนะฮะ อันนี้เป็นอันเข้าใจได้ครับแต่ว่าเอาเป็นว่าโรนัลโดคือ the best ของ แอล ดับเบิลยู จริงๆนะฮะอ่ะมาต่อที่โรดี้ต่อแล้วกันนะครับ ในส่วนของโรดี้ครับก็ไม่ได้เจอโรดี้มานานมากๆครับตั้งแต่ ตั้งแต่ ซี ดี เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับก็ไม่เจอหน้าเจอหนวดของเขาเลยนะครับมามาอีกทีก็มาในตำแหน่งบาลงดอร์คนล่าสุดแล้วนี่ครับมาด้วย โอ วี อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้านะครับพลังงานล้นๆครับอยู่ที่ห้าดาวครับ skill move สามดาวนะครับเป็นอันเข้าใจได้อยู่แล้วนะครับในส่วนของโรดี้ครับความสูงดีอยู่แล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรครับเท้าสี่ห้านะครับ ในเรื่องของ stat นะครับก็ทำออกมาดีครับ speed ดีขึ้นนะครับหนึ่งร้อยกับเก้าสิบเจ็ดนะครับ ไปกับบอลได้ดีนะครับในเรื่องของเกมรับนะครับคือจุดเด่นของโรดี้นะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับคือก็โอเคนะจ่ายบอลดีอีกต่างหากนะครับการยิงประตูก็ทำออกมาได้โอเคอยู่นะครับก็ไม่ถือว่าแย่นะครับความคมอาจจะไม่เยอะมากนะในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับหวังอะไรเยอะกับการยิงไกลเยอะไม่ได้นะแต่ว่าในเรื่องของพลังการยิงทำออกมาดีอยู่ครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามครับแค่ความคมมันไม่ไม่เยอะนะครับก็ เป็นตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม จะเอาอะไรเยอะแยะนะเออในเรื่องของความแข็งแรงอยู่ที่เก้าสิบหกครับอาจจะไม่เยอะมากนะ นะถ้าร้อยอัพก็น่าจะดีกว่านี้ครับค่า aggressive อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่ครับคุณสมบัติของโรดี้ครับก็เป็นสไตล์ playmaker อยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับมีตรงนี้ให้มาด้วยนะ playmaker โดยปกติก็จะเป็น ยิงประตูจากที่ไกลส่งลูกไกลอะไรประมาณนี้ครับแต่ร่างนี้เหมือนจะมี playmaker ให้มาเพิ่มด้วยนะครับก็ทำให้มั่นใจได้ว่าในส่วนของ manager เนี่ยน่าจะเอาทำออกมาดีครับว่าเลยเป็นเกมรุกสูงๆนะครับร่างนี้โดยปกติโรดี้ก็จะเป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะฮะแต่ร่างนี้ออกมาเป็น work rate สูงๆนะครับอาจจะเป็นแนว box to box ด้วยนั่นเองครับนะ โรดี้ร่างนี้ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับราคาก็อาจจะถูกหน่อยนะครับตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม บางคนก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับบางคนก็ใช้บางคนก็แทบจะไม่ได้ใช้นะครับราคาก็เลยอยู่ที่ประมาณนี้ครับก็มีแต่ฝั่งขายนะครับไม่มีฝั่งซื้อนะครับผม อ่า ในส่วนของโรดี้ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของบักจิโอครับ โรเบโตบักจิโอนะครับ ก็ เท้า สี่ห้า นะครับ ร่างนี้เท้า สี่ห้า พลังงานให้มาอยู่ที่ สี่ ดาวครับ skill move ห้า ดาวนะครับ ในส่วนของค่าพลังก็นะความคล่องตัวดีอยู่แล้วนะครับ speed ก็ถือว่าโอเคนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรครับ speed ดี ความคล่องตัวดีนะครับ การจบสกอร์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ครับ พลังการยิงอาจจะไม่เยอะมากนะ จริงๆ ซี เอ็ม ถ้า หนึ่งร้อยสิบ ก็คงจะดีนะครับ เพราะเน้นการยิงเสาไกลอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการจ่ายบอลก็ทำออกมาได้โอเคอยู่นะครับ เชื่อมบอลน่าจะโอเคอยู่นะ คุณสมบัตินะครับ ก็ยิงปั่นโค้ง เหนือชั้น ส่งลูกไกล playmaker นะครับอ่ะในส่วนของบักโจครับ ก็ใครที่เคยเล่น Manager บักโจก็โอเคนะ บักจิโอบักจิโอครับ มันจะมีโรเบโตบักจิโอกับโรเบโตบักโจเอ้ยโรมาริโอบักบักโจอันนั้นเป็นอ่าในส่วนของบราซิลนะฮะไม่ได้เข้ามาในเกม FC Mobile นะครับ <laughs> โรมาริโออ่าก็เลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางนี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในส่วนนี้ มาที่กาก้าครับอ่ะกาก้าร่างนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับ พลังงานที่ สี่จุดห้า ครับ skill move ห้า ดาวนะครับ ในส่วนของค่าพลังก็ โอ้โห speed ดีนะ สูงไม่พอนะครับ speed ดีจัดนะครับ ความคล่องตัวสูงนะครับ คือเป็นอะไรที่ the best จริงๆนะ ซี เอ็ม ที่มีความสูงแล้วก็มีความคล่องตัวนี่คือ ส่วนส่วนตัวชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ เท้า สี่ห้า นะครับนะไม่มีปัญหาหรอกนะครับ เท้าซ้าย สี่ นะครับ ในเรื่องของ โอ้โห stat ในเรื่องของการยิงไกลสูงนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ พลังการยิง หนึ่งร้อยสิบ แบบนี้หน่อย เออ มันเหมาะกับการเป็น ซี เอ็ม หน่อยครับ ที่แบบยิงไกลได้ดีอะไรพวกนี้ครับ ความคมก็ถือว่าโอเคนะครับ หนึ่งร้อยสี่ ครับผม อ่ะ จ่ายบอลโอเคอยู่นะครับ ส่งใกล้ หนึ่งร้อยสิบแปด ส่งไกล หนึ่งร้อยห้า นะครับ คุณสมบัติของกาก้าครับ ก็จะมียิงปั่นโค้ง ยิงประตูจากที่ไกล แล้วก็playmaker ครับ ร่างนี้ก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับว่าเลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับกลางๆครับ ราคาลืมดูราคาเมื่อกี้นี้ โอ้อะก็ถือว่าไม่มีเขาเรียกว่าฝั่งซื้อกับฝั่งขายได้อยู่นะครับนะไม่เหมือนบักโจนะเมื่อกี้ ไม่เหมือนบักโจนะครับ ที่มีแต่ฝั่งขายนะไม่มีฝั่งซื้อแต่ส่วนของกาก้านี่คือ stat เขาดีจริงๆนะครับ น่าสนใจอยู่นะ ประมาณนี้ฮะสะพานครับอ่ะฟานบาเทนร่างนี้คือมาแล้วนี่คือเป็นตัวดีแหละนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมาพร้อมกับโรนัลโด อาร์ เก้า แน่ๆแหละนะครับ อาร์ เก้า ต้องมาแน่ๆนะครับนะแต่ว่าไม่แย่นะ ในส่วนของบาเทนนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ มองว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องที่สุดแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันนะ ยังไม่มีโดอ้วนเข้ามาเนี่ย คือบาเทนคือเป็นอะไรที่แบบ perfect มากครับ ความสูงดีครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรครับ เท้า ห้าสิบห้า เออ เนี่ย เรื่องนี้น่าสนใจ พลังงาน สี่จุดห้า ครับ skill move สี่ ดาว เออ ร่างนี้ให้มาได้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของ stat ครับสูง speed ดี หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ไปกับบอลได้โอเค โอ้โห ค่า ค่าความคมนะครับ เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปแล้วครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครับ พลังการยิงโคตรโหดนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ยิงไกลได้ดีด้วยนะครับ โอ้โห แฮร์รี่เคนนี่ แฮร์รี่เคนในมือนี่สั่นเลยนะ <laughs> โอ้ น่าสนใจจริงๆ อาการจ่ายบอลอาจจะไม่ดีมากนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ คือบาสเทนนี่เป็นสไตล์แบบแนวตอกส้นอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งมี speed ตรงนี้ให้มานี่คือสับขาอะไรพวกนี้ก็น่าจะดีนะครับ แต่ว่าเหมือนกับว่ามันจะมีการ nerf ในเรื่องของการสับพุ่งอยู่นะฮะ ก็ค่อยว่ากันในอนาคตอีกทีนะในปัจจุบันคือน่าจะดีอยู่นะครับ ในส่วนของคุณสมบัติครับ ก็จะมียิงปั่นโค้งยิงไซก้อยนะครับ work rate เป็นกลางๆนะครับ ใครที่เคยใช้ก็จะรู้ว่า work rate ประมาณนี้ก็ ก็รอบอลนะครับ เป็นสไตล์รอบอลไม่ได้ลงมาล้วงอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับแผนที่เราใช้ด้วยแหละนะครับ บางทีแผนที่จะต้องใช้ striker คนเดียวเขาอาจจะลงมาช่วยเกมรับ แต่ถ้าเป็นหน้าคู่เนี่ยน่าจะน่าจะดีนะครับ ในส่วนของบาเซนครับอ่ะสอบผ่านแน่นอนครับ เพราะร่างนี้ มาที่หลุยฟิโก้กันต่อครับอ่ะหลุยฟิโก้ร่างนี้คือ stat คือ speed ดีทุกคน หรือว่ามันเป็นมาตรฐานของกิจนี้ก็ไม่รู้นะครับ speed ออกมาทำออกมาได้ดีมากครับหลุยฟิโก้ร้อยสิบเก้า ร้อยสิบหกครับเออแล้วก็ในเรื่องของ อาร์ ดับเบิลยู เนาะ โอ วี อาร์ สูงสุดแล้วนะครับณปัจจุบันครับ แกริตเบลก็ยังแค่ร้อยสามครับ หรือว่าโอเวอร์ลันก็ร้อยสามเท่านั้นครับ ในส่วนของลุยฟิโก้มาที่หนึ่งร้อยห้าแล้วนี่ครับ ในเรื่องของเท้าครับเป็น สี่ห้า นะครับ อาจจะสายตัดปั่นนะครับ อาจจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ เอ๊ะลุยฟิโก้จะดีหรือเปล่า ตัดปั่นนี้ใช้ขาซ้ายในการปัดปั่นอะไรพวกนี้นะฮะ ก็อันนี้แล้วแต่คนนะ บางคนไม่มั่นใจก็ใช้นักเตะที่ใช้เท้าซ้ายในเท้าซ้ายห้าก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวมองว่าฟิโก้ไม่แย่หรอกนะครับ ตัดปั่นก็ได้นะครับ การเปิดบอลก็ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู stat อื่นๆกันบ้างครับ ค่าพลังครับอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ skill move สี่ดาวครับ ไปกับบอลได้ดีมากครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปครับ การทำประตูก็ไม่แย่นะ แต่ว่าก็ดูอาจจะดูไม่สูงมากนะครับ ดูไม่เด่นเท่าในเรื่องของ speed หรือว่าการเลี้ยงบอลนะครับของฟิโก้เนี่ย การจ่ายบอลก็ถือว่าโอเค เปิดบอลดีมากครับ หนึ่งร้อยสิบแปด ครับ ด้วยความที่เท้าขวานะที่ห้านะครับ ดังนั้นเนี่ย เปิดบอลเนี่ยแม่นแน่นอนนะครับ ในเรื่องของคุณสมบัติครับ ก็จะเป็นเหนือชั้น playmaker ยิงไซก้อยนะครับรู้สึกว่า playmaker นี่มาหลายคนอยู่เหมือนกันนะฮะในส่วนของ work rate ครับ เป็นปานกลางปานกลางฮะอ๋อโอ้มีคนรับซื้อมากกว่าคนขายนะฮะณปัจจุบันครับ ด้วยความที่ โอ วี อาร์ ของฟิโก้เขาสูงแหละนะครับ ในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ดังนั้นก็เป็นที่นิยมแน่นอนครับเนี่ยมีคนรับซื้ออยู่นะครับ ก็เป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ มาที่วีล่ากันบ้างครับมาในส่วนของแพทริกวีล่าครับ พลังงานอยู่ที่ ห้า ดาวตามสูตรอยู่แล้วนะครับ skill move สาม ดาวครับ ในเรื่องของค่าพลังครับเวียร่าเขาเป็นคนที่จุดเด่นของเขาคือรูปร่างสูง แล้วก็มี speed ที่ดีครับเนี่ยครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรครับ speed หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสามนะครับเท้า สี่ห้า นะครับในเรื่องของ stat อื่นๆครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของเกมรับนะครับนะถึงแม้จะเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม ก็ตามนะครับแต่ว่าเกมรับของเขาค่อนข้างโดดเด่นกว่าเพื่อนนะครับนะครับจ่ายบอลก็โอเคนะครับยิงไกลได้นะครับถือว่าเป็นตัวที่สมดุลตัวหนึ่งนะครับถ้าจะมีข้อด้อยใช่ไหมครับก็จะบอกว่า skill move สามดาวก็จะบอกว่าด้อยก็ไม่เชิงนะเวียร่าเขาเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับใครที่เล่นเวียร่าก็จะรู้ว่าเฮ้ยเน้นตัดบอลแล้วก็จ่ายให้เพื่อนออกไปนะครับไม่ต้องครองบอลเยอะนะครับเน้นตัดบอลนะครับเป็นตัวที่เข้าชนนะครับคุณสมบัตินะครับมีเน้น tackle ลูกโหม่งทรงพลังนะครับร่างนี้ก็มียังมีความน่าสนใจอยู่นะครับ work rate เป็นสูงๆอ่ะนำมาทายกันฮะว่าความต้องการในตลาดเยอะมากขนาดไหนฮะโอ้โหน้อยเลยฮะ หนึ่งร้อยสี่นะครับขายเยอะเลยนะฮะอ่ะรอเขาเรียกราคายังไม่ถึงจุดที่ผู้เล่นต้องการฮะคือราคามันยังแพงอยู่พูดง่ายๆนะครับผสมอุทานประมาณนี้ครับผมก็รอราคาอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะแต่ว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเวียร่าใครที่เคยใช้ก็จะรู้ว่าเฮ้ยเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับเข้าบอลดีตัดบอลดีนะครับมาส่วนของฟิลิปลามกันบ้างครับในส่วนของฟิลิปลาม อาร์ บี นะครับที่ โอ วี อาร์ น่าจะสูงสุดณปัจจุบันนะครับฟิลิปลาม พลังที่ให้มาอยู่ที่ ห้า ดาวครับ skill move สาม ดาวนะครับในเรื่องของ speed ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยห้า ครับในเรื่องของเกมรับก็ไม่สูงมากนะหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสี่ นะครับ อาร์ บี บางคนอาจจะสูงมากกว่านี้นะแต่อันนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะครับจ่ายบอลดีนะครับฟิลิปลาม เอ ไอ ของเขาค่อนข้างดีครับฟิลิปลามความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนเท่านั้นนะครับคุณสมบัติก็มีเน้น tackle ส่งลูกไกลนะฮะ work rate ไปสูงสูงครับฟิลิปลามก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งครับตอนนี้ โอ วี อาร์ สูงสุดนะครับไปดูกันอ่าขายเยอะเลย <laughs> ขายเยอะเลยนะฮะอ่าประมาณนี้นะครับผมก็เป็นตัวดีตัวหนึ่งแหละนะครับอารันเชลเลอร์บ้างครับผมตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะครับอารันเชลเลอร์ยังไม่เคยเห็นสี่ดาวสักทีนะครับมีแต่แค่สามดาวนะครับในส่วนของอารันเชลเลอร์อาจจะส่วนหนึ่งคือเป็นสไตล์แบบถ้าเทียบกันก็เหมือนกับนิสเตอร์ลอยก็คือเป็นนักเตะที่คมในจุดโทษในกรอบเขตโทษจริงๆนะครับคือจ่ายยัดมาแล้วก็พลิกบอลยิงอันนี้คือสไตล์ชีวิตจริงเขานะเหมือนเหมือนกับนิสเตอร์ลอยนะครับคือแบบคมในกรอบห้าหลาสิบหลาอะไรประมาณนี้ครับเชลเลอร์ก็คล้ายๆกันนะครับอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับดังนั้นในเรื่องของการพลิกบงพลิกบอลนะครับมันก็คงจะตามสไตล์นักเตะนะครับก็คือสามดาวนั่นแหละนะครับในเรื่องของ speed อาจจะไม่เยอะนะเก้าสิบหก หนึ่งร้อยนะฮะอ่ะถ้าเทียบกับเคนก็ยังจะดีกว่าแฮร์รี่เคนแหละอ่ะเออเก้าสิบหก หนึ่งร้อยครับแต่ในเรื่องของความคมเนี่ยให้มาดีครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับพลังการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ hot shot อลันเชลเลอร์นะครับแต่ว่าการไปกับบอลเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับในเรื่องของการไปกับบอลอะไรพวกนี้ครับ ไม่ค่อย work เน้นแบบว่าเน้นจ่ายยัดในกรอบแล้วก็พลิกยิงนะครับ ในเรื่องของความแข็งแรงอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับ มีลูกดื้อให้อยู่นะตรงนี้นะครับ จ่ายบอลก็โอเคครับ คุณสมบัติมีฟรีคิกทรงพลังยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนะฮะก็เลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับ มาดูที่ราคากันบ้างครับ ยังลงได้อีกนะเออ ยังลงได้อีก ส่วนตัวถามว่าเป็นไงบ้างอะถ้ามองในเรื่องของ manager ไม่แย่หรอกนะครับ มีคุณสมบัติหลายอย่างอยู่เหมือนกันครับ มีความน่าใช้นะครับในส่วนของ manager นะ เพราะว่าราคาถูกดี หนึ่งร้อยสี่ ที่ราคาถูกอาจจะถูกกว่าเคนด้วยซ้ำนะครับนี่หก เพราะว่าแฮร์รี่เคนอย่างน้อยๆก็สี่ดาวมันก็ใช้ โหมดอื่นได้ไง แต่เชลเลอร์นี่คือ โอ้ต้องมา manager นี่แหละคือ the best สุดนะครับ ถ้าเฮดอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งแต่เล่นได้บางโหมดนะครับ นี่ตัวนี้รอเลยครับมาเชลเดซายครับ รอซื้ออยู่นะ ราคาณปัจจุบันก็เห็นเห็นกันอยู่นะฮะ เริ่มแดงแล้วนะครับอ่ะมาดูในเรื่องของ stat กันบ้างครับอ่า speed เก้าสิบแปด เก้าสิบสี่ ครับ ไม่แย่นะ แต่ว่าเป็นตัว ซี บี ที่ยังไม่ใช่ top โอ วี อาร์ นะครับ top โอ วี อาร์ จะเป็นอ่า หนึ่งร้อยห้านี่ครับ ในเรื่องของเกมรับครับ แน่นๆเลยครับ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ Aggressive ก็ หนึ่งร้อยเก้า นะ ความแข็งแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้วนะครับ มาเชลเดซายนะครับ ตอนที่อยู่เชลซีนะถ้าจำไม่ผิด โอเค ในส่วนของคุณสมบัติครับ มีเนเทเคิลแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังครับ หนึ่งคน สอง พลังแฝงนี้น่าสนใจฮะเกมลูกกลางเกมรับสูงนะครับ ถ้าเล่นกับฟานไลน่าจะ น่าจะดีนะ เออ อ่าราคาราคาบ้างครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ คือลงไปแล้วล่ะนะครับ แปดร้อยยี่สิบสี่ ล้าน แต่ณปัจจุบันนะครับ คือ ไม่ได้แล้วนะครับ เก้าร้อย ล้านประมาณนี้ครับ ไปดูก็ได้ครับ แปดร้อยยี่สิบสี่ ล้าน เพราะตัวนี้ ตัวเองก็ตั้งซื้อไว้อยู่ <laughs> แต่คงไม่ได้ของหรอกนะครับ ดูจากท่าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้ ราคานักเตะคงที่ก่อนแล้วกันครับ แต่เอาเข้าทีมแน่นอน หนึ่งร้อยสี่ มาเชลเดซายนะครับ น่าสนใจ มาต่อที่คนอื่นกันบ้างครับ นะสอบผ่านนะ มาเชลเดซายนะครับ สอบผ่านเลย ลูลงบองเราหายไปไหน อ่า ไม่มี ในส่วนของเวลลี่ชไนเดอร์ครับ อ่า ข้อดีของชไนเดอร์ก็คือมีความคล่องตัวสูงนะครับ เท้า ห้าห้า นะครับ ทำให้การยิงไม่ว่าจะเท้าซ้ายหรือเท้าขวานะดีหมดนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า skill move สี่ ดาวครับ ค่าพลังก็ประมาณนี้ครับ อาจจะไม่ speed อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ ตัวนี้นะครับ ไม่เน้นในเรื่องของการ ไปกับบอล ไม่ไม่เน้นในเรื่องของการเลี้ยงนะครับ เน้นในเรื่องของการส่ง แล้วก็หาจังหวะยิงมากกว่านะครับ ความคล่องตัวสูงนะครับ ในเรื่องของความคมอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการยิงไกลถือว่าโอเคนะครับ จ่ายบอลดีมากครับ โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะ เมื่อกี้ที่ผ่านๆมานี่คือ ยังไม่มีใครส่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เลยครับ ส่งไกลดีมากครับชไนเดอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เลยนะ โอ้ ค่าการส่งคือ the best จริงๆนะครับ คุณสมบัติของชไนเดอร์ครับ มีส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ playmaker นะครับว่าเลยเป็นสูงกลางครับ ไปดูราคากันหน่อยสิ มีแต่คนขายนะฮะ ราคาน่าจะใกล้แล้ว อีกสักหน่อยก็คงจะแดงนะฮะ ประมาณนี้ ก็น่าสนใจครับ อ่ะ แฟรงค์ไรการ์ดเป็นตัวหนึ่งที่เล็งๆไว้อยู่เหมือนกันนะครับ เออ มาแทนดีแคนไลท์น่าจะดีในส่วนของ manager อ่ะ ในเรื่องของค่าค่าพลังครับ สี่จุดห้า ครับ skill move สามดาวครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรฮะ ก็เท้า สี่ห้า ครับ ในเรื่องของ speed ดีนะ หนึ่งร้อยสาม เก้าสิบเก้า ครับ ควบคุมบอลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ฮะ เกมรับแน่นๆแน่นอนครับ มาตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ขนาดนี้นะครับ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ครับ จ่ายบอลดีนะครับ ในเรื่องของการยิงไกลนี่คือไม่ต้องไม่ต้องไปหวังมากนะครับ แฟรงค์ไรการ์ดนะครับ ไม่เยอะเลยนะ ความคมน้อยมากนะครับ ด้วยตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับทำให้จุดตรงนี้ไม่ใช่จุดเด่นของเขานะครับ จุดเด่นของเขาคือเกมรับแล้วก็การจ่ายบอลครับ ค่าความแข็งแรงสูงมาก หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ คุณสมบัติมียิงไซก้อยอย่างเดียวนะครับ ก่อนหน้านั้นอาจจะไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่แฟรงค์ไรการ์ดร่างนี้มียิงไซก้อยนะจ๊ะ เออ <laughs> work rate เป็นสูงๆนะครับตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ที่ work rate สูงๆ แล้วแต่บางที อี เอ ก็กลางๆอะไรเงี้ยนะครับ เออ แล้วแต่ อี เอ จะโปรดปรานนะ แต่ร่างนี้เป็นสูงๆซะงั้นนะครับ อ่ะ ส่วนตัวก็มองว่าไม่แย่ไม่แย่ครับ ได้อยู่ อ่า ลืมดูราคาเลยเมื่อกี้ โอ้ ร้อยสี่ ซี ดี เอ็ม ร้อยสี่ ก็มามีโรดี้ที่ โอ วี อาร์ สูงสุดนะปัจจุบันเนาะ แฟรงค์ไรการ์ดก็ลองลงมานะครับ อ่ะ โรแบร์ปิแลสนะครับ ร่างนี้ speed ไม่เยอะนะ มาตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับ หนึ่งร้อยสาม ครับ พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า skill move สี่ดาวครับ ค่าพลัง อ่า speed ครับ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยหก ครับ ไปกับบอลได้ดีมากครับ การจบสกอร์อาจจะไม่เยอะมากนะครับ อ่า เท้า สี่ห้า นะครับ ความสูงดี โรแบร์ปิแลสกับ อ่า กับชิโนล่าเนี่ย มักจะเป็นอะไรที่คล้ายๆกันนะครับ ด้วย stat คล้ายๆกัน แต่บางทีก็ อ่า ดูเหมือนชิโนล่าจะเหลื่อมๆกว่า บางทีก็ปิแลสจะเหลื่อมๆกว่า แล้วแต่ แล้วแต่การ์ดนะครับ อ่า ร่างนี้ปิแลสเหลื่อมกว่าชิโนล่าแล้วล่ะนะครับ เพราะชิโนล่าร่างล่าสุดคือ เก้าสิบแปด นี่ครับ การจ่ายบอลดีนะครับ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยห้า ประมาณนี้ครับ คุณสมบัติครับ ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นครับเมื่อเป็นสูงปานกลางครับ ราคาเป็นไงบ้างครับ ลงได้อีกนะครับ หนึ่งร้อยสาม แอล เอ็ม หลังๆคนก็ใช้ แอล ดับเบิลยู เยอะนะครับ ตำแหน่ง แอล เอ็ม เนี่ยแทบจะเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยมีคนเล่นแผนนี้เท่าไหร่นะครับ แอล เอ็ม มาที่เตอร์สเตเกนกันบ้างครับ มาสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ อ่ะ ค่าพลังก็ประมาณนี้ครับ stat ก็ถือว่าโอเคนะครับหนึ่งร้อยสาม ก็เป็นตัว โอ วี อาร์ ของ จี เค ที่สูงอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ยังยังไม่มี จี เค ตัวไหนเกินหนึ่งร้อยสามนะครับ ดังนั้นสเตเกนก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ โอ วี อาร์ สูงสุดอยู่นะครับ ค่า stat ก็ถือว่าโอเคนะครับ ค่อนข้างสมดุลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ การตอบสนองดูเด่นสุดนะครับ ก็คุณสมบัติก็ไม่มีอะไรเลยครับ ในส่วนของสเตเกนครับ ราคานะครับ ลงได้อีกนะครับ ตอนนี้หกร้อยกว่าล้านนะครับ สามารถลงได้อีกนะครับ มาดูที่ฟิลโฟเดนกันบ้างครับอ่าฟิลโฟเดนในเรื่องของ speed นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ด ครับ พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า skill move สี่ ดาวนะครับ ความคล่องตัวสูงนะครับ การจบสกอร์ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่า ค่อนข้างตัวเล็กนะ รูปร่างบอบบางนิดนึงนะครับ ความแข็งแรงก็ไม่เยอะมากนะครับ อาจจะทนเบียดทนอะไร ได้น้อยหน่อยนะครับ ก็ข้อดีก็คือเท้า ห้าสี่ นั่นนะครับ ยังเป็นตัวที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม นะครับ ใกล้เคียงกับ แกเรตเบล โอเวรัน อะไรประมาณนี้นะครับ คุณสมบัติครับ มีเหนือชั้นแล้วก็ playmaker ครับ work rate ไปสูงสูง ราคานะครับ เจ็ดร้อย กว่าล้าน สามารถลงได้อีกครับ อ่า ส่วนของโฟเดนก็ แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคล่องๆ พลิ้วๆ นะครับ ก็คงจะเป็นโฟเดนนี่แหละนะครับ ใครที่ชอบความแข็งแรงสูงๆ ก็จะเป็นพวกสไตล์นักเตะตัวสูงๆ พวก แกเรตเบล โอเวลัน หรือหลุยส์ฟิโก้ที่มาใหม่ก็น่าสนใจนะครับ ส่วนของมาควินยอสครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม นะครับ ก็ในส่วนของ ความสูงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรครับ speed โอเคมากนะครับเกมรับแน่นๆนะครับ เอ ไอ ดี นะครับ ใครที่เคยเล่นมาควินยอสนะครับ แต่ข้อด้อยของมาควินยอสก็จะเป็นในเรื่องของความสูงนี่แหละ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรเท่านั้นครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด เอ่อ หนึ่งร้อยห้า ครับ คุณสมบัตินะครับ มีลูกโหม่งทรงพลังฮะ ตัวเล็กๆไม่พอครับ ได้ลูกโหม่งทรงพลัง แต่ว่าเอาจริงๆนะ คือโหม่งดีจริงๆนะครับ เวลาที่โดน corner เนี่ย มาควินยอสมักจะโหม่ง มักจะโดนโหม่งเสมอ โดยส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้มาควินยอส แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาใช้นะครับ แล้วเขาก็มีลูกโหม่งทรงพลัง แล้วก็โดนบ่อยๆนะครับ ในส่วนของมาควินยอสนะ แล้ว work rate เป็นเกมรุกปานกลางนะครับ เกมรับสูงครับ ก็เป็นมาตรฐานของกองหลังอยู่แล้วนะครับ และคนสุดท้ายนะครับ ซาโจ บูสเกตนะครับ มาตำแหน่งที่ ซี ดี เอ็ม กันบ้างครับ ดูจาก speed อาจจะไม่สูงนะ อ่า เก้าสิบห้า เก้าสิบ ครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ไม่แย่หรอกนะครับ พอได้อยู่ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรฮะ ในเรื่องของจุดเด่นของบูสเกตครับ การจ่ายบอลนะครับ จ่ายบอลดีมาก เกมรับอาจจะไม่สูงมากนะ ต้องบอกงี้นะครับ จุดเด่นของเขาเป็นการจ่ายบอลนะครับ อ่าในเรื่องของคุณสมบัติครับมีส่งลูกไกล playmaker นะฮะเออดูสิ พลังแฝงก็เน้นไปทางเป็นแบบ playmaker ซะด้วยนะ work rate เป็นกลางๆครับ ราคาณปัจจุบันครับ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านก็มี หกสิบหก คิวที่รอขายอยู่นะครับนะก็ประมาณนี้ฮะก็ส่วนใหญ่ก็สอบผ่านหมดแหละนะครับ สอบผ่านหมดนะมีแค่อลันเชลเลอร์ที่รู้สึกว่าเหมาะกับแค่โหมด Manager แค่นั้นแหละนะครับที่เหลือคือสอบผ่านหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนะการวิเคราะห์ในส่วนของนักเตะที่เข้ามาใหม่นะครับ ถามว่าเป็นไงบ้างก็ถือว่าโอเคนะครับ ใครที่สุ่มได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ตีใช้ยาวๆแล้วกันนะครับใครที่ไม่ได้เหมือนพี่ดวงเกลือเหมือนพี่ก็สู้ต่อไปนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ